สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นครนายกนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นปุบปับทริปนะครับ นึกว่าอยากจะเที่ยวก็ขับรถออกมาเลย แล้วก็มาหาโรงแรมเอาเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงแรม The Hidden Box นะครับ ที่นครนายกใกล้ๆกับโรงเรียนนายร้อยจุลจอมเกล้า search มาแล้วรู้สึกว่าชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยครับ ก็เลยจองซะเลย แล้วก็มา ส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่พูดง่ายๆว่าเป็น one day trip ละกันครับ ในนครนายกจะไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับสถานที่แรกเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ อยู่ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับ นี่ เป็นวัดที่มีป่าไผ่เหมือนที่โอซาก้าเลยครับ ที่อาราชิยาม่าเนาะ แต่เราไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น เราอยู่แค่นครนายกเท่านั้น สวยมาก ว่างๆก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ แล้วก็ทำบุญไปด้วย ได้ทั้งบุญได้ทั้งรูปเลย ไกลถึงกินไม่เป็น และที่ซุ้มนี้นะครับก็คือที่แรกเท่านั้นที่เราจะไปในทริปนครนายกกัน เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะวับไปกินข้าวกันในตัวเมืองกันครับ ไปกินข้าวกันเถอะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเลียนหัว
เรียนหัว เหรียญหัว
เหรียญหรือเรียน เหรียญ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเหรียญหัวนะครับ สาเหตุที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยข้างนอก ข้างนอกไม่เห็นแน่เลย เป็นโรงเรียนจีน ชื่อว่าโรงเรียนเหรียญหัว แล้วก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นร้านนี้ ก็เลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเลียนหัวไปเลยไปโดยปริยาย ร้านนี้จะดังเรื่องลูกชิ้นหมูที่ทำเองนะครับ นี่แบบต้มยำ แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวแห้ง เขาบอกว่าถ้ามานครนายกเนี่ยต้องกินก๋วยเตี๋ยว ไม่งั้นจะถือว่ามาไม่ถึง ก็นั่นแหละเรียกร้านนี้นะครับ ขอโทษคนที่ดูตอนดึกๆด้วยนะครับ
เอากล้องไปหันนะนะ
ลูกชิ้นเขาอร่อยมากนะ ว่าไม่ได้นะ <laughs> มีเรื่องอยากถาม คือเมื่อกี้นั่งสังเกตกันในรถอะว่าทำไมสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยส่วนใหญ่ มันถึงอยู่ในวัด เก็บไว้ให้คิด ลองมาคอมเมนต์กันดูก็ได้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมหรือคิดยังไงกันเนาะ แต่ว่านครนายกเองเนี่ยก็เป็นที่ที่มีทั้งวัดที่ทั้งมีทั้งน้ำตก มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย คงเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และเชิงไสยศาสตร์ที่น่าสนใจที่หนึ่งใกล้ๆกรุงเทพลองแวะมาชมกันได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปในที่ต่อไปกันนะครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปในเชิงของไสยศาสตร์ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยกันอีกสักที่หนึ่งละกันครับครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันนั่นก็คือที่น้ำตก
สาลิกาลิ้นทองครับ
ไม่ใช่ สาลิกาเฉยๆโว้ยตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าน้ำตกสาลิกานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างบนจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูจากตรงนี้ก็คือเห็นลำไรแล้วนะ ค่าเข้าน้ำตกสาริกานะครับ คนละ สี่สิบ บาทนะครับ แต่ค่าจอดรถนี่ก็คือตามอัธยาศัยมีทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีทั้งโดนหลอกไม่โดนหลอกเนาะก็ใครจะมาน้ำตกสาริกาก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ อย่าไปหลงเชื่อคนที่ทำแบบนี้นะ
สี่สิบบาทก็คือค่าโง่ครับ
<laughs> สวยมาก
กว่าจะได้รูปแต่ละรูปเหนื่อยมาก
<laughs> ไทยอินเหรอไทยอินเหรอเวลาเหนื่อยเหนื่อยจ้าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ดูวิวตรงนี้ยิ่งใหญ่ไหมฮะวิวของช่างกล้องนะภาพเมื่อกี้อีกทีดิถ่ายตรงนี้ถ่ายด้านนี้เหรอ
เขาเปิดน้ำเอาไว้เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงคืนฝนไม่หยุดมันก็ปิด
บ้าสี่โมงเย็นเขาปิดน้ำแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำตกสาริกา
ก็ก็ร้อนครับ แล้วคือคนก็เยอะมาก ดูจากบรรยากาศนะครับ รูปแต่ละรูปก็คือจะติดคนประมาณหนึ่งถึงสองคน โดย โดยที่พยายามใช้เลนส์และมุม
นี่เราเราต้องหมุนแบบหมุนแบบนี้
ต่างๆ พยายามใช้เลนส์และมุมต่างๆ เพื่อไม่เห็นคน
เฮ้ย ก็ยังเห็น
แต่ก็ยังเห็นอยู่ประมาณหนึ่ง
หมดมุกแล้วอ่ะไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วอ่ะไปถ่ายรูปเล่นที่เขื่อนกันไหม ที่สุดท้ายนะครับ ที่นี่คือขวนขวนวะเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ นี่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 ไหนให้หนุ่มเกษตรนะครับ บอกว่าเขื่อนคืออะไรหน่อยครับ
เขื่อนคือสถานที่กักกักเก็บน้ำนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในยามที่ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ คือเขาจะ ค่อยๆปล่อยน้ำนะครับ เพื่อให้เกษตรกรแถวๆนี้ได้ใช้น้ำไว้ปลูกข้าวหรือปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นเขื่อนที่ผลิตกระแสไฟฟ้าหรือเปล่าไม่รู้เขื่อนนี้หรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกเขื่อนน่าจะเป็นเหมือนกันหมด ความจุของเขื่อนตอนนี้เราไม่รู้ว่าจุของเขื่อนนี้เยอะขนาดไหน แต่ก็น่าจะ ถ้าเขื่อนแตกก็คือตรงนี้ท่วมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น อยากรู้ในรายละเอียดให้แนะนำให้ไปที่
วิกิพีเดียครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปแก้ในวิกิพีเดียอีกทีหนึ่ง
ให้ถูก
ให้ถูก
เออให้ถูกตามที่เราบอก เรานั่งรถชมสันเขื่อนกันนะครับ เสียงดัง นิดนึง
ก็ดูว่ามาลาเรานะ
มีคน อย่ามาบอกไม่มีอะไรในเมื่อเราต้องการจะชื่นชมธรรมชาติ
เหรอ
เถียงไม่ออกเลย
เหรอ
อ๋อนี่ไงบริการเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าอยู่ตรงนี้
ต้องเช่าอีกเหรอ
นั่นดิ แต่ก็มีเนี่ยท่านละสามสิบบาทเห็นไหม แต่ถ้าเรานั่งรถนี้เราก็เสียคนละสามสิบบวกก็ค่าค่าขึ้นมาจากข้างล่างสิบบาท ก็เป็นคนละสี่สิบก็เท่ากับไปดูน้ำตกเมื่อกี้แหละเท่ากับที่จอดรถด้วย
เออแต่ที่จอดรถเมื่อกี้นี่ฟรีนะเขื่อนขุนด่านฟรี
<laughs> ที่นี่มันเป็น งงอ่ะที่นี่เป็นอะไรกับเลขสี่สิบบาทเหรอ ไม่ถึงห้าสิบเนี้ย
มันอาจจะถูกสำหรับเขาไง
สองคนไม่ถึงร้อย
เออประมาณโดยประมาณ
<laughs> ที่นี่คือเขื่อนนะครับ เขื่อนคืออะไร นึกถึง Frozen ภาคสองที่แอนนาให้ตัวธาตุดินไปทำลายนั่นแหละครับคือเขื่อน แต่ที่นี่คือสวย ไร้สาระมากเลยไม่เกี่ยวกัน <laughs> เห็นตรงนี้ไหมเนี่ยทั้งแนวเลยอ่ะ เนี่ยตอนนี้มันมีน้ำใช่ไหมถึงสุดขอบอ่ะ จริงๆอ่ะ เราขึ้นมาชั้นบนนะ แล้วตรงลานจอดรถเมื่อกี้ก็คือที่มันเป็นลึกลงไปด้านล่างนั่นแหละ ก็คือเหมือนมันเป็นประตูตรงกลางที่กั้นระหว่างความแห้งกับความน้ำตรงนี้ไว้ มันคือความคอนทราสต์แบบรุนแรงเลยอะแบบระหว่างน้ำเต็มฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งเป็นหลุมลงไปเนาะ ก็สำหรับเขื่อนนะครับ ก็เหมือนกับเขาก็จะดูว่าตรงไหนที่มันเป็นภูเขาสูงพอที่จะทำเป็นช่องที่เก็บน้ำได้เยอะๆ แล้วเขาก็จะทำเป็นเนี่ย เป็นประตูเป็นที่กั้นนะครับ กั้นไว้แล้วเขาก็เก็บน้ำไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คืออ่างน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อจะเก็บน้ำข้างใต้นี่ก็คือลึกเท่ากับความสูงครึ่งหนึ่งของภูเขาที่ที่ปิดตัวที่เป็นกำแพงเขื่อนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถชมสันเขื่อนกันนะครับ
เมตร หรือสองกิโลครึ่งกว่าๆก็เป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะคะ
ถ้าเขื่อนนี้พัง เอเรนเดลจะต้องถูกน้ำท่วมแน่ๆเลย และนี่คือที่สุดท้ายของทริปนี้นะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเอง ก็ทริปหนึ่งวันเร็วๆปุบปับทัวร์จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็น vlog สบายๆของวันพิเศษละกันเนาะไงก็จะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ไม่ตัดสักทีจริงๆแล้วเที่ยวเยอะมาก แต่ว่าดอง <laughs> ก็เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ชอบก็กดไลค์และ Subscribe ไว้นิดนึงก็ดีนะครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านตา ทำบุญปิดทององค์พระ